สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะ หลังจากต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ไปเก็บกระดูกแม่ยายมะลิที่วัดมาแล้วเสร็จแล้วก็จะมีสวดบังสุกุล หรือว่าสวด ที่บ้านอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่าประเพณีต่อจากที่ เก็บกระดูกแล้วว่าทำยังไงต่อเดี๋ยวยายมะลิจะพาไปดูเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หน้ายายมะลิก็จะ เหนื่อยๆนะคะ ทุกคนวิ่งหน้าวิ่งหลัง โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ขมักเขม้นมาก ในการทำจีบกับโต๊ะ <laughs> ทุกคนต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทั้งพี่ชัยยายมะลิทั้งลุง นี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เด็กๆนะคะ เด็กๆเด็กๆช่วยกันคนละไม้คนละมือ หอน เลยจัดเลยจับจีบเลย ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่รอฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ทุกคนหนุนเดี๋ยวหลวงพ่อก็มาละ อันนี้คือแผนกแม่ครัวนะคะ ทุกคน นี่คือแผนกแม่ครัว ช่วยกันทำกับข้าวขมักเขม้นนะคะ วันนี้ แผนกแม่ครัวแผนกแม่ครัว นี่ค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกกองบุญนะคะ ทุกคน นี่กองบุญก็จะมีเสื่อ มีหมอน มีเสื่อมีหมอน มีกระมีเตา มีครกมีสาก มีหม้อนึ่ง
ทุกคนตั้งใจเจ้าต้องบูชาพระรัตนตรัยพระศีล พุทธังวันทามิ ธัมมัง
วันทามิกา
สังฆังวันทามิ
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอ อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เท ยามะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มิ ทุติยัมปิพุทธัง สะระณังคัจฉามิ ทุติยัมคัจฉามิ ตติยัมปิพุท สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
ทวีสังจะทวาทสังจะสหัสเกปัญจสตสหัสสามินามามิสิรสาติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิสิรสา อะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม
โอคณาถัง
อุโนคณาทัง
นิโคสยามะ
อานิโคสยามะ
มานิ
อิมานิ
ยังพันเต
มายังพันเต
วังสกุลา
พังสกุละ
ตุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
สัพปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
อุโนสยามะ
ทุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ยังพันเต
มะยังพันเต
วังสกุลา
บังสกุละ
ตุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
คันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
หากัง
อัมหากัง
ทิคารตัง
กาลตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
คุณปัจจัย
บังสุกุลปัจจัย
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
คุณแม่ลุน
มีคุณแม่ลุน
หงไทยสงฆ์
หงไทยสงฆ์
พ่อบุญ
พ่อบุญ
หงไทยสงฆ์
หงไทยสงฆ์
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ท่านทั้งสอง
ของท่านทั้งสอง
กล่าวมาแล้วนั้น
ที่กล่าวมาแล้วนั้น
ตกทุกข์
ใครตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ไปถึงที่สุด
ขอให้ถึงที่สุด
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยกุศลอนามัย
ด้วยกุศลอนามัย
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทำอยู่ในวันนี้
ทำอยู่ในวันนี้
เวลานี้
เวลานี้
ตลอดกาลและนานเทอญอนุโมทนาบังสุกุลปัจจัยอุทิศแก่ดวงวิญญาณ ของคุณแม่ลุน ผงไทยสงฆ์ พ่อบุญ ผงไทยสงฆ์ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น พร้อมๆ กันทุกตนทุกองค์เถิดเจ้าค่ะ
สาธุ
จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ ภะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ตอนนี้ก็คือ เสร็จพิธีในการสวดตอนเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วพระท่านก็เดินทางกลับวัดนะคะโซ พวกโยมโยมแม่แม่ยายยายทั้งหลายก็จะหาข้าวให้กินเนาะเป็นตอนเย็นก็เลยอาหารให้กิน โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าอาหารมีอะไรมั่ง อาหารของเราก็จะมีลาบหมูนะคะ ทุกคนมีลาบหมู มีไส้หมู นี่อาหารของเราวันนี้ นี่คือต้มไส้ ต้มไส้ลาบหมู คืออาหารเย็นวันนี้ นี่ พวกแม่แม่แย่ก็จะมานั่งกินบนโต๊ะแบบนี้ นะ
เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนี่นะ เบิ่งกวด เบิ่งจะหยังเนี่ยทั้งหลายขั้นดอก
เออจะได้ไปเปียก็กินตัว
กินบ่ได้มันเผ็ด
เอาเข้ามาสั่นอะไรมา เรื่องนั้นใส่ เราก็จะมีแม่ครัวเสิร์ฟอาหารแบบนี้นะคะทุกคน
ไม่ก็ย่าน ย่านสิ เข้าใจอยู่ว่าอายมาเพื่อใส่ใจก็ย่านแต่
แขกก็จะกินข้าวแบบนี้นะคะทุกคนเป็นกลุ่มพี่ชายของเอมนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นพี่ชายคนโตแล้วก็น้าแล้วก็พี่ชายคนรองแล้วก็พี่ชายคนโต อันนี้ นี่ก็คือแผนกผู้ชายก็จะช่วยกันแม่ฟักทอง แม่ครัวก็จะช่วยกันนะคะทุกคนคนละไม้คนละมือ อันนี้ก็เป็นแผนกข้าว นี่คือแผนกห่อข้าว คือแผนกแพ็คเป็นถุง อันนี้แผนกแพ็คเป็นถุงก็จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือกับข้าวที่เสร็จแล้วเขาก็จะแพ็คเป็นถุงแบบนี้ ใส่ไว้นะคะ นี่ แพ็คเป็นถุงแบบนี้ไว้เลย นี่
เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดละสองคนเฮา รอดมาได้